บนโลกใบนี้แทบจะทุกพื้นที่เคยมีผู้คนเสียชีวิตมาแล้ว แต่พื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคงหนีไม่พ้นบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นด้วยอุบัติเหตุหรือสาเหตุอื่นๆก็ตาม นั่นก็คงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่มีดวงที่ไม่ดีอย่างหญิงสาวคนนี้ ที่มักจะได้พบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน จนบางครั้งเธอก็แยกไม่ออกว่านั่นผีหรือคน เธอจึงเกิดคำถามขึ้นมาเสมอว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ต้องเห็นร่างของคนหรือผีพวกนี้บนท้องถนนด้วย ก้อยขอสมมติชื่อของหญิงสาวชาวอินเดียคนนี้ว่า นินลานะคะ นินลาได้เล่าเกี่ยวกับตัวเธอเองว่า ฉันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการตลาดในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่อยู่ในประเทศอินเดีย ฉันได้ทำงานด้านนี้มานานกว่าเจ็ดปีแล้ว และการเดินทางบนท้องถนนก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของฉัน เพราะฉันต้องเดินทางไปหลายพื้นที่เพื่อไปพบกับลูกค้า ในขณะที่ฉันเคยเดินทางไปบนท้องถนนหลายๆครั้ง ฉันมักจะเห็นผู้ชายและผู้หญิงที่เดินตามท้องถนน เดินไปมาด้วยการเปลือยเปล่าไม่ใส่เสื้อผ้าและเดินไปมาอย่างไร้จุดหมาย ส่วนมากแล้วฉันจะเห็นพวกเขาเดินไปมาบนท้องถนนในตอนกลางคืน โดยความถี่ที่ฉันเคยพบเจอพวกเขาจะเกิดขึ้นประมาณเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง โดยเฉพาะบนท้องถนนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ชนบท ฉันต้องขับรถไปเองคนเดียว ฉันจึงลังเลใจมากที่จะหยุดให้ความช่วยเหลือผู้คนข้างถนน เพราะฉันแยกไม่ออกว่านั่นคือคนหรือผี แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันถูกคนที่ดูแปลกๆขับรถจักรยานยนต์ไล่ตาม ฉันกลัวมากๆ เพราะฉันขับรถไปคนเดียวในเวลานั้น แต่ก็ต้องขอบคุณชาวบ้านแถวๆนั้นที่ทำให้ฉันหลบหนีจากคนแปลกๆคนนั้นไปได้ คืนหนึ่งในฤดูหนาว ก็เหมือนอีกเช่นเคย ฉันต้องขับรถไปพบกับลูกค้าในอีกเมืองหนึ่งคนเดียว ในช่วงเวลานั้น ฉันรู้สึกปวดปัสสาวะขึ้นมา แต่ระหว่างทางไม่มีจุดพักให้ฉันเข้าห้องน้ำเลย ฉันจึงหยุดรถเพื่อปัสสาวะ เพราะฉันกลั้นปัสสาวะไว้ไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่ม ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างจ้องมองมาที่ฉัน มันจ้องมองมาจากพุ่มไม้สูงที่อยู่บริเวณใกล้ๆ ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมา จึงรีบใส่กางเกงและรีบขึ้นรถ ฉันสตาร์ทรถและเปิดไฟหน้ารถจนรอบๆข้างมีความสว่างขึ้นมา และหลังจากที่สายตาของฉันปรับเข้ากับแสงจนมองเห็นรอบๆได้ชัดเจนแล้ว ฉันจึงเห็นหญิงสาวที่ร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่าและท่อนล่างใส่กางเกงขาดๆโผล่ออกมาจากด้านข้างของพุ่มไม้ หญิงสาวร่างเปลือยเปล่าคนนั้นเริ่มเดินเข้ามาหาฉัน จนฉันเห็นเธอได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ฉันเห็นว่าเธอถือเคียวมาด้วยในมือข้างขวา และในมือข้างซ้ายถือหัวแพะที่ถูกตัดจนขาดออกจากตัว ยังมีเลือดหยดออกมาอยู่เลย ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ถูกแล้ว รู้สึกกลัวจนเหมือนสติจะแตก เมื่อเธอเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้น ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง จึงรีบล็อกรถ แล้วจึงทำท่าโบกไม้โบกมือ ตะโกนบอกเธอว่า หยุดนะ อย่าเข้ามา และเธอก็หยุดตามคำสั่งของฉันอย่างว่าง่าย แต่สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดเลยว่าเธอจะทำนั่นก็คือ เธอโยนหัวแพะที่ขาดแล้วมาหารถของฉัน เฉียดไปอีกนิดเดียวเกือบจะโดนรถของฉันแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะโมโหและโกรธฉันมากๆด้วย และผู้หญิงคนนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาหารถของฉันโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งตัว แต่ฉันก็รีบรวบรวมสติของตัวเอง ไม่รอให้เธอวิ่งตามมาได้ทัน ฉันจึงออกรถไปโดยเร็ว ฉันพยายามควบคุมตัวเองให้ลดความกลัวลง และขับรถกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ฉันกลับเข้าบ้านอาบน้ำเข้านอน แต่ทั้งคืนนั้นฉันก็เอาแต่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เป็นคนหรือผีกันแน่ จนทำให้ฉันแทบจะไม่ได้นอนเลยตลอดทั้งคืน วันต่อมาเมื่อฉันได้กลับเข้าไปในบริษัท ฉันจึงได้เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนนั้นให้เพื่อนของฉันได้ฟัง และเพื่อเป็นการสืบหาความจริงจากเพื่อนสาวนักการตลาดของฉันไปด้วย เผื่อว่าเธอจะรู้ประวัติอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนั้น และเป็นอย่างที่ฉันคาดคิดเอาไว้จริงๆ ว่าฉันถามคนไม่ผิด เพื่อนของฉันเล่าว่า เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมาจากที่ไหน รู้แค่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนสติไม่ดี มักจะเดินไปตามข้างถนนแถวๆบริเวณนั้น และฆ่าสัตว์หลายๆตัวที่ผู้หญิงคนนั้นได้พบเจอ เธอทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม เพราะว่ากลัวผู้หญิงคนนั้นจะทำร้ายเอา ผู้หญิงคนนั้นมักมีอารมณ์โกรธเกรี้ยว ไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ ผู้คนจึงพากันกลัวเธอ เมื่อฉันได้ฟังเพื่อนเล่าแบบนั้น จึงรู้สึกโล่งใจที่ผู้หญิงที่ฉันพบเจอไม่ใช่ผีอย่างที่ฉันกลัว และอีกเหตุการณ์หนึ่ง วันนั้นฉันเดินทางไปพบลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองปูเน่ ในระหว่างที่ฉันขับรถกลับบ้านหลังจากที่ไปพบลูกค้านั้นแล้ว ฉันเห็นศพของใครคนหนึ่งอยู่ข้างถนน ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณห้าทุ่ม ตอนแรกฉันรู้สึกตลกว่าทำไมคนคนนั้นถึงมานอนเล่นท่ามกลางความหนาวเย็นข้างถนนแบบนี้ ด้วยความนึกสงสัย ฉันจึงหยุดรถเพื่อที่จะลงไปดูว่าเขามานอนตรงนี้ทำไม และทันทีที่ฉันลงจากรถ สิ่งแรกที่ฉันรู้สึกได้ก็คือ กลิ่น มีกลิ่นที่เหม็นตลบอบอวนมาแตะจมูกของฉัน สภาพของคนคนนั้นที่ฉันเห็นก็คือ ร่างของเขาบวมอืดอย่างน่ากลัว และที่ปากของเขามีฟองจำนวนมากไหลออกมา ฉันจึงได้แจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาจัดการเรื่องศพของเขา ทางเจ้าหน้าที่สรุปว่าร่างร่างนี้เป็นคนเร่ร่อนหรือขอทาน แต่สาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุป แต่สันนิษฐานว่าเขาอาจจะถูกสัตว์มีพิษกัด หรือกินสารพิษบางอย่างเข้าไปโดยที่ไม่ตั้งใจ อาจจะมีคนจงใจวางยาในอาหารของเขา หลังจากผ่านวันนั้นไป ฉันก็ต้องขับรถไปพบลูกค้าเหมือนเดิมตามปกติ ซึ่งบางครั้งฉันก็พบเจออุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายบนเส้นทางสัญจรนั้น อีกทั้งถนนที่ฉันขับผ่านยังถูกล้อมรอบด้วยป่าลึกทั้งสองข้างทาง และบางครั้งป่าลึกรอบๆนี้ก็ยังเป็นที่ที่มีคนนำศพที่ถูกฆาตกรรมมาทิ้งอีกด้วย แล้วก็ยังมีบางจุดของป่าก็ยังมีคนมาจบชีวิตของตัวเองลง บางคนจบชีวิตตัวเองลงไปด้วยความโดดเดี่ยว บางคนก็จบชีวิตไปพร้อมกับคนรักที่ต้นไม้ต้นเดียวกัน และยังมีสิ่งที่สะเทือนใจไปมากกว่านั้นก็คือ ในบางพื้นที่ในป่าก็ยังมีคนไปพบศพของหญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์และยังไม่ได้แต่งงาน ซึ่งบ่งบอกถึงการฆ่าเพื่อเกียรติยศหรือการฆาตกรรมโดยครอบครัวหรือคนรักของเธอเอง และยิ่งไปกว่านั้น ในบางพื้นที่ในอินเดียก็เป็นแหล่งรวมพิธีกรรมของซาตาน ซึ่งตัวฉันเองมักจะเห็นสิ่งเหล่านี้กระจัดกระจายไปตามถนนโดยเฉพาะฝั่งเมืองกอนกัน นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีบางจุดที่ฉันพบว่าพวกเขามักใช้เป็นพื้นที่เพื่อเผาศพของผู้คนที่เสียชีวิตโดยเป็นศพไร้ญาติ ด้วยความที่ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการตลาดที่ต้องเดินทางไปหลายๆที่ จึงทำให้ฉันได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวต่างๆมากมาย ที่ทำให้ฉันไม่มีวันลืม